อาหารจิตอัพเกรดสมองตอนที่ 24 นะคะ วันนี้คุณป้าก็จะมาพูดในหัวข้อว่าฝึกหายใจเองนะคะ การฝึกหายใจในที่นี้นะคะ ไม่ใช่การนั่งสมาธิหรือว่าการนั่งปล่อยวางอะไรทั้งสิ้นนะคะ แต่เป็นการฝึกหายใจในลักษณะคำประชดประชันค่ะ เพราะว่าทุกคนหลายๆคนนะคะ ถูกเลี้ยงดูมาในลักษณะที่แบบว่ามีพ่อแม่เสิร์ฟให้ พ่อก็ทุกคนนะคะ แม่ก็ทุกคนเช่นเดียวกันนะคะ ย่อมรักบุตรของตัวเอง โดยไม่ได้คำนึงถึงว่าชีวิตข้างหน้า ถ้าตัวเองหมดลมหายใจไป ลูกจะใช้ชีวิตอย่างไรในอนาคตนะคะ จากนี้ไปนะคะ จึงต้องมีบทเรียนเพื่อที่จะสอนลูกของท่านนะคะ ให้มีชีวิตอยู่รอดอย่างทรนงนะคะ การฝึกที่จะช่วยเหลือตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะใช้ชีวิตในเรื่องของการกินอยู่หลับนอน เราเป็นพ่อเป็นแม่ต้องป้อนนะคะ ป้อนในที่นี้ป้อนให้เขาทำเองนะคะ เมื่อเขาเห็นความผิดพลาด หรือว่าเขาเจอปัญหา คุณมีหน้าที่ชี้แนะและบอกให้เขาระวังและต้องทำตัวอย่างให้เขาดู ไม่ใช่ออกคำสั่งหรือว่าครอบงำทำให้ชีวิตลูกไม่มีการตัดสินใจ อันนี้ไม่ถูกต้องนะคะ และที่สำคัญนะคะ สังคมใบนี้มันโหดร้ายมากกว่าชีวิตในอนาคตที่ผ่านมาในอดีตที่ผ่านมาซะด้วยซ้ำนะคะ ในอดีตนะคะ มันเป็นภาพแค่ด้านใดด้านหนึ่ง แต่ในสมัยปัจจุบันนี้นะคะ ภาพ มันเป็นลักษณะวงล้อล้อมรอบตัวเราเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ชีวิตของเด็กสมัยนี้นะคะ แฝงไปด้วย ความลับลวงพรางเยอะแยะทุกมิติ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่สร้างภูมิคุ้มกันอันมีชีวิตที่จะต่อลมหายใจให้เขาไปได้นะคะ จะเป็นภัยต่อลูกของท่านเองอย่างแรงกล้า อย่างตัวอย่างที่คุณป้านกอยากจะแนะนำนะคะ เมื่อ2วันก่อนคุณป้าได้เห็นท่านหนึ่งนะคะ ชีวิตท่านก็ ไม่ได้ว่า มีฐานะร่ำรวยอันใดนะคะ ซ้ำร้ายนะคะ ยังต้องมาตาบอดอีก และตาบอดไม่พอนะคะ มีโรคประจำตัวเป็นเบาหวาน ก็หวังจะพึ่งลูกในอุทธรนะคะ มีอยู่1นอนะคะ สามีก็ แยกทางกันไปนะคะ ส่วนลูกก็ ซ้ำร้ายเคราะห์ร้ายนะคะ มี เป็นคนติดเตียงอีกนะคะ ติดเตียงไม่ว่านะคะ แม่ก็จะอาศัยเป็นตานะคะ แต่ช่วงที่ว่าโควิดนะโรคระบาดมานะคะ เขาสองคนแม่ลูกก็ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านกันไม่ได้เคยออกไปสร้างปัญหาให้กับใครเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ แต่ชีวิตก็ซ้ำร้ายนะคะ โชคชะตาฟ้าไม่อำนวยคุณป้าท่านนี้นะคะ ก็เอา มีท่านหนึ่งก็เอาเชื้อโควิดนะคะ เข้าไปในบ้านของสองคนนี้ และก็ทำให้สองคนนี้ต้องติดเชื้อโควิด และสุดท้ายเขาต้องเสียลูกสุดที่รักของเขาไป ชีวิตเขาไม่เหลืออะไรแล้วนะคะ เหลือแค่ ลมหายใจ เพราะฉะนั้นเห็นหรือยังคะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้กับชีวิตหลายๆคนนะคะ ต่อให้เราจะตาดี ต่อให้เราไม่พิการนะคะ ยังมีลมหายใจ เราต้องยืนหยัดและกล้าหาญที่จะเร่งรัดสู้ไปอย่างไม่ถอยนะคะ วันซืนก็มี คน ท้อชีวิตนะคะ แขนขามีครบนะคะ แต่ไปก่อหนี้สร้างสินไว้นะคะ และไม่ใช่เป็นหนี้สินของตัวเองด้วยนะคะ เป็นหนี้สินที่ใช้ชื่อของคนอื่นมาเป็นการ กู้ยืมนะคะ สร้างปัญหาให้กับคนที่ตัวเองรอบกายอีกนะคะ นอกจากตัวเองไม่ช่วยเหลือตัวเองแล้วนะคะ โยนภาระหน้าที่แล้วก็ให้คนที่เขามีชื่อที่อยู่ในสัญญาเงินกู้นะคะ น่าสงสาร พอตัวเองไม่สามารถที่จะรับปัญหารับศึกแก้ปัญหาสถานการณ์ได้ทันท่วงที ก็ตัดช่องน้อยพอตัวนะคะ กระโดดน้ำตายหนีความผิดของตัวเอง แล้วก็ทิ้งภาระให้กับคนที่มีชื่อต้องรับผิดชอบต่อไปนะคะ นี่แหละค่ะ ถ้าไม่อยากให้ชีวิตหลายๆคนตกอยู่ในสภาวะเช่นนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ ยอมลำบากและฝึกฝนที่จะเรียนรู้ชีวิต หนักตอนนี้ดีกว่าจะไปทุกข์ทรมานในอนาคตนะคะ ส่วนคนที่ เขาเรียกว่า หนังหนาหน้าด้านหน้าทน ความอดทนก็ไม่มี ความดีก็ไม่ปรากฏนะคะ แล้วยังสร้างห่วงโซ่ ความทุกข์ทรมานให้กับสังคมอีกนะคะ คนเช่นนี้นะคะ ต้องอยู่ให้ห่างไกล เพราะว่ามันคือภัยอันตรายมากที่สุดเลยนะคะ สมัยก่อนนะคะ เราคิดว่ามีโจรกรรมนะคะ เรายังพอระวังภัยได้ เพราะคนเป็นโจรนะคะ มันแค่คนแปลกหน้า แต่สมัยนี้นะคะ มันเป็นโจรที่มีทั้งกฎหมาย และก็มีการสนับสนุนในทางที่ผิดมิควรมิชอบอีกต่างหากนะคะ มันเกินขอบเขตเกินลิมิตของคนที่ จะเป็นมนุษย์ได้นะคะ เพราะว่าคนที่เป็นมนุษย์นะคะเขาจะไม่ทำอะไรล้ำเส้นกันและกัน และเขาจะเอื้ออาทรและน่ากลัวที่สุดก็คือคนที่มีหน้าที่มาปกป้อง และก็ดูแลสารทุกข์สุขดิบให้กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันทำหน้าที่เป็นโจรใช้ขอบความรู้ของตัวเองเอาไปเบียดบังแล้วก็หาผลประโยชน์ใส่ตัวจนกลายเป็นว่า โจรซ้ำซ้อนโจรอีกทีนึงนะคะ อันนี้ก็ฝากเอาไว้ให้คิดนะคะ เพราะว่ามันเป็นแบบนี้เยอะมากนะคะ ชีวิตจริงมันไม่ใช่ละครนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็อย่าหลงไปกับสิ่งที่เป็นมายาจำไว้ว่าหนักเอาตอนนี้จะสบายในภายภาคหน้านะคะ ยอมอดทนทำงานลำบาก ยอมทำ หัวใจให้ซื่อสัตย์สะอาดดีกว่าหัวใจที่ทรยศตัวเองนะคะ ฝากไว้ให้คิดนะคะ ฝึกหายใจเองให้ได้นะจ๊ะ ป้าเป็นกำลังใจให้ ถ้าใครอยากจะมีวิชาจิตเศรษฐีฝากมาเรียนรู้กับออดิโอป้านกได้นะคะ ฝึกจิตเป็นเศรษฐีและอาหารจิตจะปูพื้นฐานให้กับบรรดาเพื่อนๆได้มีโอกาสนะคะ ไปปรับกลยุทธ์ในการตลาดของตัวเองในอนาคตได้ง่ายขึ้น ถ้าเราเข้าใจเรื่องของชีวิตและจิตใจตัวเองดีแล้วนะคะ สิ่งสำเร็จปรากฏแน่ รับประกันขอให้คุณตั้งใจทำและขยันหมั่นเพียรสู้กับสิ่งที่มันฝืนธรรมชาติอยู่ให้ได้ เพราะไอ้คำว่าฝืนธรรมชาติยังไงผลลัพธ์ก็หนีไม่พ้นกฎแห่งกรรมสวัสดีค่ะ